สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะอยากจะเอาประสบการณ์ที่ตัวเองในการกรอกขอรับพินยังไงให้ได้รับพินเร็วให้ได้รับพินไวไม่เกิน 20 วันนะคะสำหรับช่องของสาวโบนะคะได้รับพินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาในการขอรับพินทั้งหมด 12 วันค่ะทางระบบเขาแจ้งมาในเมลนะคะว่าเขาจะ ส่งพินมาให้ ตั้งแต่วันที่ 26 เมษายน แล้วก็วันนี้ก็คือวันที่ 8 พฤษภาได้รับพินเป็นที่เรียบร้อยค่ะรอกรอกก่อนนะคะ จะเล่าประสบการณ์คือทำยังไงถึงได้รับพินเร็วเพราะว่าบางคนทำไม 2 เดือน 3 เดือนทำไมยังไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะก็คือหลักๆนะคะก็คือช่องของสาวโบเนี่ยตอนกรอกขอรับพินจะใช้ทั้งชื่อ นามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ที่อยู่ เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดค่ะ และทีนี้ ที่อยู่ของสาวโบใช้ตรงไหนก็คือใช้ตามบัตรประจำตัวประชาชนเลยคือสาวโบก็พักอยู่บ้านของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชื่อของเรานะคะห้ามผิดแม้แต่ตัวเดียวนะคะถ้าผิดก็คือไม่ได้รับนะคะ ไม่ได้รับนะคะ เรายึดตามบัตรประจำตัวประชาชนของเรามันจะมี ชื่อของเราทั้งชื่อนามสกุลของเราตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อยู่ตรงนั้นเรากรอกยึดตามนั้นเลยนะคะทุกคนคะจะช่วยให้เราเนี่ยได้รับพินเร็ว แล้วก็หลายๆคนก็ถามเข้ามาว่าเราจะกรอกเป็นภาษาไทยได้ไหม ก็เห็นหลายๆช่องเขาแนะนำอยู่นะว่า กรอกเป็นภาษาไทยได้ กรอกเป็นภาษาไทยได้ก็คือใส่ชื่อ นามสกุลเป็นภาษาไทยแล้วก็ที่อยู่ก็เป็นภาษาไทยให้เป็นภาษาเดียวกันทั้งชื่อแล้วก็ที่อยู่ถ้าจะกรอกเป็นภาษาอังกฤษก็คือกรอกทั้งชื่อแล้วก็ที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาเดียวกันอันนี้คือข้อมูลที่เขาแนะนำมาตอนที่เขาแจ้งมาในเมลว่าถ้าอยากได้รับพินเร็วเนี่ยให้ใช้ภาษาเดียวกันนะคะ นี่แหละก็คือเทคนิคง่ายๆเทคนิคดีๆกรอกให้ถูกต้องไม่ต้องเร่งรีบนะคะกรอกให้ถูกเพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของตัวเองถามว่าถ้ากรอกไปแล้ว ขอรับพินไปแล้ว เขาก็บอกว่าให้เรารอ 3-4 สัปดาห์ถึงจะได้รับพินแต่อันนี้คือมาไวก่อน และทีนี้ถามว่าไม่ได้รับ 3-4 สัปดาห์เนี่ยไม่ได้รับสามารถขอใหม่ได้ไหม เราก็สามารถขอใหม่ได้ค่ะเราก็กดขอใหม่ได้และทีนี้ขอใหม่ได้ถ้ายังไม่ได้รับอีกสามารถขอใหม่ได้ไหมถ้าเมื่อครบ1เดือนแล้วก็สามารถขอใหม่ได้ 3-4 ครั้งและถ้ายังไม่ได้รับอีกนะคะเขาก็จะให้เรายืนยันใช้วิธียืนยันผ่านบัตรประจำตัวประชาชนของเราแบบนี้ก็ได้เช่นกันดังนั้นไม่ต้องไปกังวลนะคะ ถ้าเรากรอกข้อมูลทุกอย่างถูกต้องครบถ้วน ยังไงเราก็ได้รับรายได้ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เขามีวิธีที่จะทำให้เราได้รับรายได้อยู่ขอแค่ข้อมูลที่เรากรอกไปน่ะมันเป็นความจริง แล้วก็ถูกต้องนะคะ เพียงแค่นี้เลยค่ะ เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าดีมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ใครที่ขอไปแล้วยังไม่ได้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวจะไปทยอยตอบนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ